อยากเรียนหมอที่อังกฤษตอนอยู่มัธยมจะต้องทำกิจกรรมอะไรบ้าง คลิปนี้เล่าให้ฟังทั้งหมดจากประสบการณ์ตรงของผมเอง ว่าตั้งแต่มัธยมปลายจนถึงสอบติด ผมเตรียมตัวยังไง ก่อนจะลง detail ผมขอปูพื้นนิดนึงก่อนว่าการเรียนแพทย์ที่อังกฤษไม่ได้เหมือนกับที่อเมริกานะ ที่อังกฤษเราสามารถเริ่มเรียนแพทย์ได้เลยในระดับปริญญาตรี ใช้เวลาเรียนประมาณ 5-6 ปี ดังนั้นการเตรียมตัวตั้งแต่มัธยมปลาย หรือที่เรียกว่า Sixth Form เนี่ยสำคัญมากๆ สิ่งแรกที่มหาลัยให้ความสำคัญที่สุดก็คือ work experience หรือว่าการไป shadow แพทย์ตามโรงพยาบาล เขาต้องการให้เรารู้ว่าชีวิตในการเป็นแพทย์เนี่ยจริงๆ แล้วมันเป็นยังไง ตารางงานเข้าเวรกะเป็นยังไง เราจำเป็นที่จะต้องทำอะไรบ้าง เขาไม่ได้ดูว่าเราอะรู้เยอะขนาดไหนเกี่ยวกับการแพทย์ แต่เขาดูว่าเราอะเรียนรู้อะไรมา แล้วเราอะคิดยังไงเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ได้ไปติดตามแพทย์มา ส่วนตัวผมไปดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจประมาณ 2 อาทิตย์ครับ อย่างที่ 2 คือ volunteering หรือการอาสา ผมได้ไปช่วยที่มูลนิธิดูแลเด็ก แล้วก็บ้านพักคนชราอาทิตย์ละ 1 ครั้งเป็นเวลา 2 เดือน มันไม่ได้ glamorous มันไม่ได้สวยหรู แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะให้เราเรียนรู้ก็คือความเมตตา ความอดทน แล้วก็การดูแลคนอื่นแบบในมุมที่มันลึกขึ้น ตอนสัมภาษณ์มหาลัยก็ถามเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต่อไปก็คือ leadership และ teamwork เขาต้องการความสามารถรอบด้าน ความกลมของบุคลิกของคนที่มาสมัคร แสดงให้เขาเห็นว่าเรามีความเป็นผู้นำแต่ว่าสามารถที่จะทำงานในทีมได้ เพราะว่าในโรงพยาบาลก็มีคนทำงานหลายแผนก ตอนนั้นที่สมัครผมเป็นหัวหน้าบ้าน รองประธานนักเรียน แล้วก็ event organizer ที่ช่วยจัดงานของโรงเรียนครับ อีกอย่างที่ต้องแสดงก็คือ hobby หรือว่างานอดิเรกอื่นๆ เพื่อที่จะแสดงว่าคุณเนี่ยมีความสนใจมากกว่าการแพทย์ เพราะเขาต้องการรู้ว่าคุณเนี่ยจะต่อสู้กับความเครียดยังไง เพราะว่าความเครียดเนี่ยมันมาพร้อมกับงานอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ตีแบดว่ายน้ำเล่นกีฬาเล่นดนตรีอื่นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วเขาจะสนใจเรื่องนี้ด้วย การสอบสัมภาษณ์เนี่ยจะแนะนำค่อนข้างยากเพราะว่าแต่ละมหาลัยจะมีวิธีการดู แล้วก็การทดสอบเนี่ยแตกต่างกัน ตัวผมไปสอบสัมภาษณ์มา 2 ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลย อย่าลืมดูสอบ UKCAT หรือว่า BMAT ที่จำเป็นสำหรับการผ่านเกณฑ์ที่จะเข้าไปสมัครด้วยนะครับ สรุปสั้นๆ ก็คือการสมัครเรียนหมอเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การเรียนของเราอย่างเดียว แต่เป็นการที่จะดูตัวเราทั้งหมด มหาลัยเนี่ยเขาจะดูความพยายาม ความมุ่งมั่น ความต้องการที่เราจะทำในสิ่งที่เรากำลังจะทำใครมีคำถามเกี่ยวกับการเป็นแพทย์ที่อังกฤษเนี่ยสามารถที่จะฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ